พาทุกท่านมาชมโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจของเมือง มรดกโลกกำแพงเพชร อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ที่นี่คือป้อม-ประตูวัดช้าง เดี๋ยวเราจะได้ไปชม ป้อมที่อยู่นอกกำแพงเมือง ที่อยู่ตรงกลางเกาะ โทษครับ อยู่ตรงกลางเกาะของ คูน้ำที่รอบกำแพงเมืองครับ เมื่อเราเดินออกนอกกำแพงเมืองด้านทิศตะวันออกที่ตรงกับ วัดช้างที่อยู่ด้านหน้าเลยออกไปนะครับ จะมองเห็น ป้อมที่ยื่นออกไปจากกำแพงเมืองออกไป ลักษณะป้อมแบบนี้จะพบเห็นอีกที่หนึ่งก็คือ ป้อมเจ้าจันทร์นะครับ ที่แยกออกจากตัวเมืองออกไปแบบนี้ ออกจากกำแพงเมือง เดี๋ยวเราจะชมมุมสูงสักนิดหนึ่งครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่อยู่บนเกาะ กลางคลองน้ำรอบเมืองครับ ตัวป้อมจะออกไปตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำนะครับ ที่น่าสนใจในปัจจุบันก็คือมี ต้นจามจุรีขนาดใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาทำให้เกิดภาพมุมที่สวยงาม ลองมองรอบๆนะครับ จะเป็น คลองที่รอบ กำแพงเมืองกำแพงเพชร ลักษณะคลองสองชั้น แล้วก็มี คูเมืองสามคูแบบนี้เรียกว่าตรีบูร จะเป็นลักษณะความโดดเด่นในยุคที่หลงเหลือต่อมาจากสุโขทัยนะครับ ที่มีคลองน้ำรอบ กำแพงเมืองเพื่อป้องกันเมืองและการจัดการชลประทานด้วยครับ เราจะเดินไปชม ป้อมที่อยู่นอกเมืองด้วยกันว่าด้านในโครงสร้างเป็นอย่างไรในยุคสมัยประวัติศาสตร์นั้นนะครับ การดูแลเมืองมีการเข้ามาประจำการนะครับ เพื่อที่จะเฝ้าระวังเมือง ลักษณะเป็นอย่างไร โครงสร้างพื้นฐานนั้นครับใช้ศิลาแลงก้อนใหญ่ๆวางเรียงกัน ครับ ลักษณะป้อมจะเป็นแบบ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเดี๋ยวเราลองมองมุมสูงครับเพื่อให้เห็นความชัดเจนขึ้นครับ ลักษณะของป้อมครับ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็มีความหนา นะครับเรียกว่าป้องกันปืนได้ถ้ากรณีมีลูกปืนใหญ่นะครับ แล้วก็ใน แต่ละบล็อกแต่ละด้านนั้นก็จะมีช่องเข้าไปนั่งสังเกตการณ์ ครับ เข้าไปนั่งสังเกตการณ์หรือเป็นช่องในการ ประทับปืนได้ นั่นเองนะครับ นี่เป็นการชมโครงสร้างมุมสูงด้วยกันครับ ในการสร้าง ป้อมปราการลักษณะนี้นะครับเกิดขึ้นในยุคสมัยที่อยุธยา เรืองอำนาจมาเหนือพื้นที่ของเมืองกำแพงเพชรแล้วนะครับ ของอาณาจักรสุโขทัย แล้วก็มีการนำศิลาแลงมาวาง เป็นกำแพงเมืองที่เข้มแข็งแบบนี้แข็งแกร่งแบบนี้ในยุคสมัย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถครับ กษัตริย์ผู้ที่มี พระปรีชาสามารถแล้วก็ได้ มาเสด็จมาประทับที่เมืองพิษณุโลกสองแควด้วยนะครับ มองย้อนกลับไปทางฝั่งเมืองจะเห็น ประตูวัดช้างครับที่เข้ามาเมื่อสักครู่หนึ่ง อยู่ด้านโน้นนะครับ ใต้กรอบต้นไม้ใหญ่ เมื่อเราเดินเข้าไปในช่องสังเกตการณ์ ก็จะไปเห็นความหนา ของช่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะมองออกไปด้านนอกก็ยังคงเป็นน้ำที่ล้อมรอบในส่วนของเกาะครับ การเดินทางมาที่ป้อม-ประตูวัดช้างก็ไม่ได้อยู่ไกลจากศาลหลักเมืองมากนักนะครับ ถ้ามาไหว้ศาลหลักเมืองกำแพงเพชร เลี้ยวมา เรียบ กำแพงเมืองนะครับเลยศาลหลักเมืองมาแล้วก็เลียบกำแพงเมืองเลี้ยวขวาครับ ก็จะมา เจอ ป้อม-ประตูวัดช้างครับ สักประมาณ 400-500 เมตรครับ จากศาลหลักเมืองมาจุดนี้ เพื่อให้สมาชิกได้เห็นด้านนอกชัดเจนนะครับว่าตัวป้อมนั้น ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำ เราจะชมมุมสูงแบบนี้กันครับ บินชมมุมสูง ครับจะเห็นว่ามีน้ำล้อมรอบ ครับการจะเข้ามาที่ป้อมก็ต้องผ่านน้ำเข้ามาเป็นชั้นเข้ามานะครับ ถนนที่เห็นด้านอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตรงนั้น นั่นคือ คูเมืองชั้นที่2นะครับ ในอดีตจะมี คูเมือง3ชั้นคลอง2ชั้นแทรกตรงกลาง ที่เรียกว่าตีบูนนะครับซึ่งเราพบลักษณะนี้ที่เมืองไตรตรึงอีกเมืองหนึ่ง ที่เป็นเมืองโบราณในพื้นที่ กำแพงเพชรนะครับซึ่งจะถือโอกาสได้พาท่านไปชมอีกครั้งนะครับ เดินอ้อมให้เห็น น้ำล้อมรอบ ลักษณะป้อมแบบนี้ได้รับอิทธิพลเข้ามาจากยุโรปนะครับ ถ้าเป็นป้อมที่อยู่ตรงกระเปาะมุมเมือง ที่เคยนำเสนอไปก็จะมีลักษณะคล้ายกันครับใบเสมาใหญ่แบบคล้ายๆกัน มีช่องสังเกตการณ์ ครับ ก็ลองนึกย้อนกลับไป ดูครับสมัยอยุธยาตอนกลาง นึกถึงยุคสมัยก่อนที่ กำแพงเพชรได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มี คนแกร่งคนกล้ารักษาเมืองเป็นเมืองหน้าด่านนะครับ การชนระหว่างอยุธยากับล้านนา อยุธยาสุโขทัย อยุธยากับผู้กาม ครับ นี่คือเมืองที่ใครก็จ้องมองว่าถ้ายึดเมืองนี้ได้ ครับ ก็จะเป็นเมืองเสบียงเมืองที่ก่อนจะเข้าตีเมืองใหญ่นั่นเองนะครับ ถ้ามาจอดรถจากด้านนอก ของกำแพงเมืองนะครับถ้ามาอีกด้านหนึ่ง ที่เราจะเห็นมีถนนแล้วก็มี มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านตรงนั้นครับมาจอดมุมนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าตัวสะพานปัจจุบัน สะพานไม้พังครับ เดินมาได้แผ่นเดียวซึ่ง ก็คงไม่มีความปลอดภัยนะครับ เพียงแต่นำเสนอให้ท่านได้เห็นครับ ว่ายังมี มุมสวยๆมุมนี้นะครับ เดินผ่านสะพานมา โยกไปโยกมาครับ ให้ท่านได้ชม เดี๋ยวผมจะให้ชมสะพานในมุมสูงด้วยนะครับ ว่าเมื่อมอง เป็นอย่างไรอันนี้คือสะพานที่สร้างภายหลังเพื่อให้ คนที่มาหาปลาหรือคนมาชม ป้อมจากด้านนอกนะครับ สามารถเดินมาได้เดี๋ยวเราชมมุมสูงกันครับ ครับตรงนี้คือสะพานที่ทำเชื่อมโยงให้เดินจากด้านนอกเข้ามา ชมด้านใน ป้อม-ประตูวัดช้างได้นะครับ จะพาทุกท่านเดินสำรวจ จากด้านนอกครับของป้อมว่า ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินอ้อมด้านนอก เพื่อให้ได้ชมมุมสูง นี่คือป้อมที่ทรงคุณค่าอีกป้อมหนึ่งครับ เพื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษาโครงสร้าง ของป้อมปราการของเมืองกำแพงเพชรในอดีต ที่เป็นเมือง ที่มีความแกร่ง ของกำแพงเมืองในขณะเดียวกันสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ ก็ใช้ศิลาแลงเป็นส่วนใหญ่ ใกล้ๆกันนี้มี ประตูที่อยู่ประตูที่จะไปทางสุโขทัยครับชื่อประตูสะพานโคมปัจจุบันก็ ถูกตัดเป็นถนนนะครับ เลยไปอีกทิศหนึ่งด้านหนึ่ง จะมีป้อมชื่อป้อมเตาอิฐนะครับประตูเตาอิฐนะครับ ป้อมประตูเตาอิฐอยู่ใกล้ๆกันนี้เลยไป อันนี้มองจากนอกเมืองจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้ามองจากลักษณะของการมองจากนอกเมืองเข้ามาในเมือง เราจะเห็นป้อมลักษณะนี้ ครับ เดี๋ยวเราลองมองผ่านช่องเข้าไปนิดหนึ่งครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ กรณี มองผ่านช่องเข้าไปใน ป้อมจะเห็นลักษณะนี้นะครับ ก็มีความหนานะครับเกือบจะเมตรเศษๆเลยครับ ประมาณเมตรได้ ความหนาของกำแพงป้อม กล่าวโดยสรุปนะครับป้อมของเมืองกำแพงเพชรจะมีป้อมอยู่ 3 ลักษณะนะครับ ป้อมที่อยู่บนกำแพง ตัวกำแพงด้านใดด้านหนึ่งครับอย่างเช่นป้อมเพชร อันนี้อยู่บนกำแพงนะครับ ป้อมที่แยกตัวออกมาแบบนี้ก็จะมีป้อมเจ้าจันทร์ ป้อม-ประตูวัดช้างครับที่เห็นภาพชัดเจน และถ้าแยกออกไปไกลเลยก็คือป้อมทุ่งเศรษฐีจะข้ามไปอยู่ฝั่ง ตะวันตกของแม่น้ำปิงเลยครับ กับลักษณะของป้อมก็จะมี อีกป้อมประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือป้อมที่อยู่ตรงมุมเมืองครับ เราก็จะเห็นป้อมมุมเมือง ตะวันตกเฉียงใต้ ครับ ก็นำเสนอเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ท่านได้เชื่อมโยงกันทั้งหมด อะไรที่กล่าวถึงก็จะมีการนำคลิปมาเสริมมาเติม ให้ท่านได้เรียนรู้เพิ่มเติม ติดตาม playlist ติดตามช่องไว้เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของประวัติศาสตร์เมืองกำแพงเพชรนะครับ เมื่อได้เอ่ยชื่อป้อมขึ้นมาว่าป้อม-ประตูวัดช้างแล้วนะครับ ก็คงจะพลาดไม่ได้ที่จะต้องนำชมในโอกาสต่อไปก็คือวัดช้าง หรือว่าวัด นาควัชรโสพล วัดช้างก็เป็นวัดที่มีเจดีย์ที่มีช้างศิลปะช้าง อยู่ล้อมฐานนะครับ ของเจดีย์ประธานจะได้พาท่านชมในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้มาเปิดประเด็นให้ท่านได้ชมเรื่องของ ป้อม-ประตูวัดช้างกันก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องราว ของป้อมของเมืองประวัติศาสตร์ของโบราณสถานเมืองกำแพงเพชร อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้กันนะครับ จะได้นำเสนออย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันในคลิปถัดไปขอให้มีความสุขครับสวัสดีทุกท่านครับ